ซีรีส์หวานใจผู้ใหญ่จอม ดูฟรีที่ YouTube นะจ๊ะ
เฮ้ยมึงจอดมึงจอดมึงจอด
มีไร
มึงเห็นเด็กๆนั่นนะ เออเด็กๆนั่นน่ะเด็กผู้ใหญ่จอม
เฮ้ยใช่เหรอ
เออ ไม่รู้แม่งมานั่งทำอะไรวันนี้ อยากทำอะไรหนุกปะ
ทำไมมึงจะทำอะไร
เฮ้ย มึงอะ มึงอะไรไอ้สัตว์ เอาแม่งดิ เอาแม่งดิเหี้ย เอ้ย แม่งหายไปไหนวะไอ้เหี้ย เหี้ยแม่งไปไหนวะ
ฮัลโหลต๊อด พี่โอกลับบ้านหรือยัง ถ้ากลับแล้วรีบโทรบอกพี่นะ โอเค
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย บ้านว่ะ
อยู่เงียบ โย โย โยเป็นอะไรหรือเปล่า
คุณ
ฉันเอง
นี่คุณจริงๆเหรอ
ใช่ ฉันจริงๆโย นายไม่ต้องกลัวนะ ฉันอยู่ตรงนี้แล้ว แล้วนายไปอยู่ที่นี่ได้ยังไงอะ
ตอนแรกผมอยู่ที่ศาลา แล้วอยู่ดีมันก็มีผู้ชายสองคน จะเข้ามาทำร้ายผม ผมก็เลยหนีเข้าป่ามา แล้วผมก็รู้ตัวอีกที ก็ไม่อยู่ตรงนี้แล้ว
แล้ว นายเจ็บตรงไหนหรือเปล่า หรือว่า กระดูกเรียวหักไหม
ไม่น่ามีนะ
ขอ เฮ้ย ระวัง
โอ้ย
ฉันว่านั่งอยู่ตรงนี้ก่อนดีกว่า เรายังไม่รู้ว่านายเจ็บตรงไหนบ้าง
แล้วคุณรู้ได้ยังไงว่าผมอยู่ตรงนี้
ฉัน ขับรถตามหานายนะ โย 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 โย
แล้วคุณตามหาผมทำไม ผมมันเป็นภาระคุณนี่
ฉันขอโทษนะโย เตยเล่าให้ฉันฟังหมดแล้ว ทั้งเรื่องร้านเกม แล้วก็เรื่องที่นายช่วยเตยโดยที่ไม่ได้บอกฉัน
น้องมันไม่รู้ น้องไม่โดนพวกนั้นหรอก คุณอย่าว่าเต้ยเลยนะ
นี่ฉันดูเป็นคนใจร้ายขนาดนั้นเลยเหรอ อ่ะฉันว่า เราสองคนรีบกลับบ้านกันดีกว่า ตอนนี้ยายกับคนที่บ้านเนี่ยน่าจะเป็นห่วงพวกเราแล้ว โอเคนะ
คุณเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตอนทั้งสองคนนั้นมันยังอยู่แถวนี้อะ
ฉันว่า เขาคงไม่อยู่แล้วแหละ ตอนที่ฉันมา ก็ไม่มีใครนะ แต่ถ้าสองคนนั้นอยู่ก็ดีสิ ฉันจะได้จับ คนที่ทำให้นายเจ็บไง นายอย่าลืมสิ ฉันเป็นผู้ใหญ่บ้านนะ ฉันว่า เรากลับบ้านกันดีกว่า ค่อยๆนะ ฮึบ ไม่รู้นะ
เท่าที่ฟังแล้วเล่ามาสองคนนั้นก็ยังไม่ทำอะไรก็อาจจะเอาผิดอะไรไม่ได้แต่ยังไงเนี่ยผมตรวจสอบให้นะครับว่าเป็นใครกันแน่
ยังไงก็ต้องฝากสารวัตรด้วยนะครับ ถึงยังไม่เกิดเหตุขึ้นจริง แต่สองคนนี้ไม่ได้มาดีแน่นอน ที่โพชัยเราไม่เคยเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมาก่อน ยังไงต้องฝากสารวัตรให้หาสองคนนี้ให้เร็วที่สุดด้วยนะครับ
ได้ครับ
แล้วเรื่องร้านเกมล่ะครับ
เดี๋ยวผมจะให้สายสืบไปล่อซื้อแล้วก็รีบจับกุมตัวในโจแล้วก็สั่งปิดร้านเกมนั้นให้ได้ พอได้ยินเรื่องของเด็กๆที่ผู้ใหญ่เล่าให้ฟัง ก็ยิ่งทำให้รู้สึกว่าผมต้องรีบจัดการในพวกนั้นให้เร็วที่สุด
ครับ
อ้าวสารวัตรมีคนหลบตัวอยู่ตรงนี้
โหยาย เล่นอะไรเป็นเด็กไปได้
เอาเอ็งว่าข้าแก่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
งั้นผมส่งแค่นี้นะครับสารวัตร
กลับก่อนกันนะครับคุณยาย
อ่ะ
นี่ครับ
จ้ะ
สวัสดีครับ
ครับ
แล้วพวกเองมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย
พี่จอมครับ พี่โอกับพี่เต้ยจะโดนจับไหมครับ
แล้วสารวัตรเขาว่าไงอะ
สารวัตรเขาบอกว่า คนที่โยพูดถึงเนี่ย น่าจะตามจับได้ไม่ยาก เพราะโพชัยเราก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากมาย
อืม
ส่วนเรื่องร้านเกมเนี่ย เขาฝากมาชมพวกเราสองคนนะ ว่าเราสองคนเนี่ยทำดีมาก ที่ไม่เอายาเนี่ยส่งให้คนอื่น ส่วนตัวร้านเนี่ย เราน่าจะหาหลักฐานเราน่าจะปิดได้อีกไม่นานครับ
เฮ้ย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 เบาๆหน่อยเบาๆหน่อยเฮ้ยไอ้นี่เล่นอะไรแรงๆดีนะพี่พี่โยเองอะไม่แขนขาหักก็ดีสมถือแล้วจะหักก็เพราะพวกแกนี่แหละ เฮ้ยคราวหน้าคราวหลังนี่ถือว่าเป็นบทเรียน อย่าเที่ยวโดดเรียนมันเล่นเกมกันอีกต่อไปนะเข้าใจไหม
ครับยาย
เออ
ก็บอกแล้วว่าจะไปเล่นเกมทำไม ไล่เตะตูดคนอื่นยังสนุกกว่าอีก
อ้าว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 เนี่ยเนี่ยโอ้โหไอเด็กพวกนี้นี่ เฮ้ย ไม่สำนึกไม่สลด
แล้วนายอะ ไปโรงพยาบาลหน่อยไหมเผื่อจะบาดเจ็บตรงไหนอีก
ผมไม่ไป ผมไม่ได้เป็นอะไรแล้ว เดี๋ยวผมขอตัวไปพักก่อนนะครับยาย
อืม
ไม่เป็นไร มันจะไม่เป็นไรได้ไงยายผมยังรู้สึกว่าไอ้ลูกหมามันยังเป็นอะไรบางอย่างอยู่อะ
นี่นี่นี่ผู้ใหญ่พูดอะไรกับโยมแล้วก็จะไม่จำ เนี่ยเหมือนกับเราตอกตะปูใส่กำแพงเนี่ย พอเราดึงถอนมันออกเนี่ย ไอ้รอยเก่ามันก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะ
ครับยาย
นี่ เวลาเคาะประตูอ่ะ เคาะเสร็จแล้วรอให้คนอื่นเขาอนุญาตก่อน แล้วค่อยเข้ามา
ฉันแค่จะมาถามว่า วันจันทร์น่าจะไปเรียนหรือเปล่าอ่ะ หรือว่าอยากพักอีกสักหน่อย
เดี๋ยวผมดูก่อนแล้วกัน
อืม อืม นี่ทำแผลแล้วเหรอ
เดี๋ยวค่อยทำ
จะเดี๋ยวทำไม ทำตอนนี้แหละมา
ไม่ต้องเดี๋ยวผมทำเองคุณไม่ต้องยุ่ง
นายมองไม่ค่อยเห็นหรอกฉันทำให้ นายทำไม่ถึงหรอก เจ็บไหม
ไม่
ฉันขอโทษนะ ที่บอกว่านายติดยา นายติดยาใช่ไหม
ใช่หรือเปล่า ตอบมาสิโย
ฉันไม่น่ารับปากลุงเมธเลยอะไม่น่ารับปากที่ให้นายมาอยู่ที่นี่
พอแล้ว เดี๋ยวผมทำเอง คุณออกไปได้แล้ว ผมขอเวลาส่วนตัวหน่อย
โย
ออกไป
โย ฉันขอโทษจริงๆ
ถ้าคุณจะขอโทษเรื่องที่คุณว่าผมก็ไม่ต้องนะ ผมก็ไม่ได้รู้สึกอะไร ผมเองก็ไม่ได้อยากอยู่ที่นี่เหมือนกัน ผมก็แค่ทนอยู่ทำตามที่เคยให้ไว้กับพ่อ แล้วคุณก็ไม่ต้องทำดีกับผมก็ได้นะ ต่างคนต่างอยู่ก็พอ
โย ฉันไม่อยากให้บรรยากาศบ้านมันอึดอัด ฉันเข้าใจนะ ถ้านายจะยังโกรธ แต่ฉันอยากให้นายรู้ว่า ฉันเสียใจ ขอโทษนะ
เห็นไหม คุณขอโทษ ไม่ใช่เพราะอยากรู้สึกขอโทษ แต่คุณขอโทษ เพราะไม่อยากให้บรรยากาศในบ้านมันอึดอัด แต่ไม่เป็นไร ถ้ามันอึดอัดมากอ่ะ คุณก็โทรบอกพ่อให้มารับผมกลับเดี๋ยวนี้เลย โย
ฮัลโหลครับลุงกล้า อะไรนะครับ
แล้วเสิร์ชทำไมอะครับ ทำไมต้องตกใจขนาดนั้นด้วยครับ
คือผู้ใหญ่เนี่ยเขาไม่ชอบให้ใครดูบุหรี่
นายสูบบุหรี่ด้วยเหรอ
ก็มันไม่มีอะไรทำอ่ะ ผมก็เลยสูบแก้เซ็ง จอม จอม ยาย ยาย ผมอยู่ตรงนี้ คุณปลอดภัย
ขอบคุณนะครับพี่ที
ไอพี่ทีนั่นมันเป็นใครวะ ตอด พี่ชายพี่จอมเขาชื่ออะไรนะ ทีคิดอะไรนั้นปะ
ยายบอกว่าบ้านพี่จอมเขาจอจานทั้งบ้านเลย